โอ้ ตู้ลำโพงกำลังจะขึ้นอีกข้างหนึ่งนะครับ สวัสดียามเช้าของวันที่ อ่ายี่สิบสองครับ สวัสดี คอนเสิร์ตคาราบาวครับ ที่เดชอุดมครับ ตอนนี้ตู้ลำโพงเราจะปิดถนนและอีกข้างหนึ่ง โอ้ดูลุงเทคนิคในการ ในการจะขึ้นตู้ลำโพงนะครับ กับลุงแนบ ทีมงานเสียงอีสาน โอ้ เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเพื่อยังนี่ตัวนี้ ค้ำเพื่อยัง <laughs> โอ้เปิดฝากันนะครับ ตอนนี้กำลังจะยกขึ้นนะครับทีนี้ โดยช่างผู้ชำนาญการข้างนั้นขึ้นแล้วครับ โอ้สนามเดชอุดมกว้างดีครับ ตอนนี้โดยขนออุไรพร <laughs> ขนออุไรพร โอ้ มายืนมายืนอยู่นี่กันมายืนอยู่นี่ มาอยู่พี่มาอยู่พี่ อุ้ยน้ำขาวดองพวกมันเลยนี่ อ้าวขึ้นแล้วครับทีนี้ ขึ้นแล้วครับเสียงกลางอีกหนึ่งข้าง <laughs> โอ้ตัวนี้ slow motion ครับ แต่ slow นี่ดีแล้วยังปลอดภัย กำลังขึ้นนะครับ ตู้วาเทคนะครับโอ้ยสวยงามเลยทีเดียว ตู้ลำโพงคืองามแต่ว่า ข้างละสิบสองใบนะครับ เบสข้างละยี่สิบสี่ดอก ข้างนั้นเสร็จแล้ว โอ้บ๊อบ โอ้ โอ้ปิดไฟปิดโอ้ โอ้เครียดง่ายเถอะ <laughs> โอ้เปิดประตู
ครับ
เออเที่ยวอะไรอยู่สัน เออครับ สุดยอดครับ แจ๋ว แจ๋ว นะครับ ภาพโดยรวมของเราวันนี้นะครับ เวทีออนทัวร์หกแต่ว่าใช้เครื่องเสียง ออนทัวร์สามของเรา เสียงอีสานนะครับ คืนนี้เจอกันครับคอนเสิร์ตคาราบาวเต็มวงครับ สวัสดีครับ